วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มอาหารพรีเมียม 1,500 บาทกันครับผม อร่อยกว่าเราทำเยอะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองบีฟเวลลิงตันที่แท้จริงเว้ย มาเรามาดูกันว่าใน 1,500 บาทเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเขาบอกกินประมาณ4คน
สี่คน 1,500
กินได้ประมาณ 4-5 คนเลยทีเดียวเชียวล่ะ
อืมอ่ะ
เป็นกล่องสุ่มอาหารที่เราสามารถกินได้เลย ฮึบหุย เช็ดเค
โอ้เปิดมา
เอาเรื่อง
ให้ดูก่อนเปิดมาเป็นอย่างนี้
1,500 บาท
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อันแรกที่เราเจอเนี่ยเป็นสปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำซอสต้มยำครับผมแต่อันนี้เขาให้เราทำเองน่าจะแยกเส้นแยกน้ำมาอาจจะแค่คลุกๆก็ได้ก็จบแล้วโอ้ยยังมีอีกเยอะเอานี้อันนี้นี่พายสตูเนื้อไวน์แดง
อ๋อ ได้ โอ้โห อ๋อ
สตูหรือสูตรแต่ละเมนูเป็นเมนูที่เราทำไม่ได้
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
นี่อันนี้
อุ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ซุปเห็ดทรัฟเฟิลมาเป็นซุปมาเป็นถ้วยน่ารักน่ารัก
เออเออ เฮ้ยเห็ดทรัฟเฟิลเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
เนี่ยดูดิ
ไม่ได้เห็ดแชมปิญองเอามาปนใช่ไหมอ่ะและก็อันนี้มาเป็นต่อนเลยเนี่ยมันคือแซลมอนเวลลิงตัน
อืม
ปกติเราจะเห็นแต่
น่ากินมาก
beef เวลลิงตันใช่ไหมซึ่งมี beef เวลลิงตันเหมือนกัน
มี beef เหมือนกัน
beef เวลลิงตันครับผม้
โอ
พูดเลยว่าหนักมากผมบอกก่อนว่าเราได้กล่องสุ่มนี้มาจากร้านฟู้ดแกลเลอรี่ร้านเดียวร้านเดิมกับกล่องสุ่มเนื้อ599
อ๋อ
บาทซึ่งอันนี้เขาส่งมาให้เราและผมได้เข้าไปดูในเว็บเนี่ยเนื้อชิ้นนี้เนี่ยเป็นพัน
เออปกติปกติเวลลิงตันอะแพงอยู่แล้ว
beef เวลลิงตันจริงๆทำยากและแพงมาก แพง beef เวลลิงตันแพงมากทีเนี้ยต้องมาอ้ยู่ที่รสชาติแล้วครับผม
โอ ทั้งเนื้อทั้งแซลมอนเลยไหนจะ
เอาละเราค่อยๆจัดใส่จานเราใส่จานแล้วเราก็มาเรียงแล้วก็กิน
อืม ได้
จบๆไป
นี่ถ้าเรามีใต้แสงเทียนนี่คือแบบ นะดินเนอร์กันใต้แสงเทียน
ในระหว่างที่ผมกำลังทานสปาเกตตี้อยู่ก็เรียบร้อยอย่างก็จัดใส่จานกุ้งสักเล็กน้อย ได้แล้วกุ้งตัวใหญ่มาก
ลองกิน
ใช่ไหมโอเค
ปิดเลยไหม
เบาอยู่เบาอยู่ น่ากินกว่านั้นดิ
ใช่ โห
โอเค ได้แล้ว ขอซ่อมหน่อยสิวิธีตัดสปาเกตตี้ให้สวยงามเห็นตามร้านอาหารนะ
คีบมาเถอะ
ลองดูลองดูขอดู ถอยถอยถอย
อืม
นี่สวย ล้มไปแล้วอ่ะ
ล้มแล้ว
ขอ ไป
อืม
โอเค
โอเค
เรียบร้อยครับผมไปเราไปกินกันดีกว่า
มาเรามาดินเนอร์กัน
เย้ มาครับผมหลังจากที่เราทำสปาเกตตี้กันเสร็จแล้วนั้นมาดินเนอร์ครับผม
กินสปาเกตตี้ก่อนนะ
ขอชิมสปาเกตตี้ก่อนแล้วกันดูควันดิ โอ
อืม้
รสชาตินี่คือเราไม่ได้ปรุงนะเขาให้มายังไงแล้วก็กินอย่างนั้นเลยไม่ต้องทำเยอะ
อืม
ดี
เข้มข้นมากเลยอ่ะ
หูอร่อย
อร่อยเลยอ่ะป้อน ดินเนอร์กัน
อุ้ย มีควันด้วยนะแอบมีควัน ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
อืม
คือผมมันจะเป็นคนอินกับเห็ดทรัฟเฟิลมานี่เห็นไหมเธอเขาไม่ได้ใส่เห็ดทรัฟเฟิลนี่มันคือเห็ดชอมปิยองเขาก็ผสมผสมไปหูเต็มเต็มช้อนไป
เห็ดแชมปิญอง อืมดีไหมล่ะ สุดยอด
ใส่เยอะนัวกำลังดี
ใช่
ทรัฟเฟิลเขาน่าจะฝนๆมาแหละนี่
อืมเป็นผล
ก็จะเป็นอารมณ์นี้
คนละหอมแบบหอมมากเลยอ่ะ
กลิ่นทรัฟเฟิลคือกินเข้าไปมันระเบิดตลบอบอวนอยู่ข้างในอ่ะเรามากิน beef Wellington กันดีกว่า อันนี้มีเนื้อปะเนี่ย
อืมโอ้โห
ว้าวชึบ
โอ้แน่นอยู่นะถ้ากินหมดชิ้นน่ะ
เอาจริงว่าเขาทำสวยกว่าผมทำเยอะ
อยากกินอันนี้มากกว่า
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินโอ้น่ากินไปหมดเลยว่ะอันนี้คืออะไรนะพายเนื้อ
พายเนื้อ
ว้า
เนื้อไวน์แดง
น่ากินจัง เป็นไง
อืม
ขอชิมเนื้อเวลลิงตันหน่อยโอ้ยเนื้อนุ่มนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
แป้งเขาดีอ่ะ หอมไหม
โหเธอ
ขอชิมคำนึงดิ
อร่อยกว่าเราทำเยอะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง beef Wellington ที่แท้จริงเว้ย
ของแท้ๆใช่ไหม
ไม่ใช่ที่เราทำ
อืม
เป็นไงไอ้ที่เราทำอ่ะลบทิ้งไปใครดูคลิปนั้นอ่ะกด report เลยก็ได้ไอ้คลิป beef Wellington ที่ผมทำอ่ะจริง
นี่ไม่ได้อวยอะแบบอร่อยจริง
ใส่แซลมอนเหรอใส่แซลมอนเฮ้ยเนื้อนี้อร่อย
ๆแซลมอน แซลมอนผักโขมใช่ไหม
โหอุ้ยผมเน้นๆเราไม่ได้อวยเขานะแต่มันดีจริงๆแซลมอนเวลลิงตัน กลิ่นแซลมอนหอมหอม
ชอบ
แล้วใส่ซอสน่าจะเป็นซอสมาโย
ใช่มาโย
spicy อร่อยเลยเข้ากันมาก
ในนี้ชอบอันไหนที่สุด
โอ้ยากจัง
อันดับหนึ่ง
เขาให้สปาเกตตี้
อืม
รสชาติจัดจ้านเหมาะสำหรับคนไทยเพราะว่าแบบมันรสชาติอ่ะมันเพราะว่าทั้งเซตทั้งมวลเนี่ยมันเหมือนเป็นอาหารฝรั่ง
อืม อืม
รสชาติมันจะออกไปทางเบสกลางมีความกลมกล่อมกลมกล่อมแต่อันเนี้ยมันโดดเด่นมันรสชาติมันได้กินอ่ะ
อืม อื
มันจี๊ดจ๊าดดี
มถ้าเขาซุปเห็ด
ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
โหแบบหอมแบบหอมมาก
หอม เนาะ
หอมวัวตายควายล้มอย่าตักเต็มช้อนกินทีละนิดเดียวก็พอ
หอม
หอมแบบวัวตายควายล้มจริงๆสุดยอด
หอมจริงยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เพลินพุงและใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือแม้กระทั่งกล่องสุ่มอะไรต่างๆก็ลองคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวผมจะไปจัดการให้สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปดินเนอร์กันต่อกินหมดได้ยังไงดีกว่าเฮ้ยเธอทรัฟเฟิลอร่อยจริงว่ะ
อันนี้ดินเนอร์ใต้แสงไฟนี่คือไฟถ่ายงาน
ไฟถ่ายงานหูร้อนจัด
<laughs> ร้อนมากตอนนี้
อุ้ยทรัฟเฟิลอร่อยว่ะเปลี่ยนใจละ
นี่
ซุปทรัฟเฟิลอร่อย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเปลี่ยนใจตัวเองก็กินจานนี้ไปเดี๋ยวจานนี้เขากินเอง
ฮ่า